สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก็เรามาพบกันอีกเช่นเคยเปิดมาด้วยบรรยากาศเหมือนฝนจะตกอึมครึมเจอแมวตัวหนึ่งที่ลงมาข้างล่างแต่เช้าเลยนะไป วันนี้ไม่ง่วงแล้วสิท่าแมวที่บ้านช่วงนี้ก็จะได้รักธรรมชาติรักดินรักป่ารักซากุระรักหมดทุกอย่างยกเว้นรักทาสมันนี่แหละอันนี้คือมันจะเป็นท่าประจำของแมวที่บ้านทุกตัวนะเดินมาถนนสักพักหนึ่งเขาก็จะทิ้งตัวลงนอนกลิ้งกลิ้งไปคือไปก็เป็นแมวที่ทิ้งตัวเบาๆแต่ถ้าเป็นเจ้าเสี่ยวฟู่นี่โอ้โหทิ้งทีนึงกระดูกแทบหักอะคือแมวที่บ้านเราใช้ชีวิตแบบเป็นแมวจรเนาะส่วนแมวจรใช้ชีวิตแบบเป็นแมวที่บ้านเนาะความสกปรกไม่ต้องพูดถึงนี่บอกเลยไม่มีนะที่เจ้าชายเย็นจะมานอนกลิ้งแบบนี้นี่ก็เลยอุ้มปากกลับปะแห่แห่ใส่แมวแมวกลัวทีบอกเลยเฮ้ยและจังหวะนี้มา ถ้าเปรียบเทียบดูเรียนก็คือยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่แต่ก็กินได้น่ากินเชียวเป็นเช้าที่ลมแรงมากก็คิดว่าจะไม่ถึงบ้านคิดว่าจะได้ลงข้างทางซะแล้วแต่แม่ก็นั่งชิวเหลือเกินไม่ได้สนเนาะลมฟ้าอากาศเดี๋ยวก่อนที่ว่าวันนี้เรามีภารกิจที่ต้องทำหมกหน่อไม้เนาะสภาพแม่แต่ละตัวก็คือรอกินข้าวเหรอเจ้าเสืออ้ายก็คือไม่มีที่นั่งมากเลยนั่งใกล้พัดลมอย่าทำว่าใกล้นั่งสิ่งพัดลมคือช่วงหลังวันนี้เขาจะมีอะไรนะลงทะเบียนรับอาหารแมวฟรีใช่ไหมแบบเป็นขนาดไซส์ทดลองแบบนี้เราก็ไปลงมาทั่วทิพย์ทั่วแดนหมดเลยล่าสุดได้เป็นยี่ห้อรถบัสเป็นยี่ห้อหนึ่งที่แบบซองเขาสวยมากเลยนะคือไม่ค่อยเห็นแบรนด์ไหนทำแต่ว่าชอบนะคือแบบมันดูเป็นศิลปะดูแบบเป็นงานอาร์ตถ้าเกิดตัดไปใส่กรอบก็คือไม่มีใครรู้หรอกเนาะแต่ว่าปัญหาอย่างหนึ่งก็คือมันแยกไม่ค่อยออกเท่าไหร่อะนอนอยู่ก็ว่าเฮ้ยแมวหายไปไหนหมดเลยไม่เห็นแมวเนี่ยไม่เห็นเดี๋ยวจะนอนข้างหัวเนี่ยโอ้โหนอนทับกระเป๋าด้วยที่นอนไม่แมวใช่ไรแท้เนาะเราก็คิดว่านอนตัวเดียวพอเราตื่นขึ้นมาตอน 13 นาฬิกานาทีเป๊ะเลยโอ้โหหันมาเจอไอ้ก็นอนตรงนี้เด้อเหรอไอ้ก็นอนกดขากดแข้งเหมือนแบบอากาศที่บ้านเราหนาวจ้าแต่บรรยากาศวันนี้ก็คือดีนะแต่ไม่ได้หนาวขนาดนั้นเนาะคือก็คนมาง่วงเนาะแม่ตาจะลืมแต่ใจข้างในมันก็หลับอยู่อย่าเพิ่งมากวนได้ไหมแม่ก็คือโอ้โหจะเลียแข้งเลียขาให้ลูกตลอดเลยและอีทาตัวดีก็คืออยากจะถ่ายมีส่วนร่วมถ่ายอยู่นั่นแหละ เสียงในใจเจ้าเสี่ยวอายคืออ้ายเขาเป็นแมวที่ค่อนข้างคุมนะเพราะว่าตอนเล่นก็คือจัดเต็มตอนนอนก็จัดเต็มเช่นกันอ่ะผ่านการตกแต่งให้กันเนาะจะได้สวยๆออกจากบ้านเนาะพอตื่นนอนและขี้ตรงขี้ตาก็จะไม่มีและอะไรที่ทำให้แมวตื่นตัวได้เราก็กระซิบข้างๆหูเข้าไปว่ากินข้าวไหมกินข้าวหรือยังไปกินข้าวปะเรื่องอื่นไม่ต้องพูดถึงว่าเรื่องกินคือเรื่องใหญ่เดี๋ยวนี้เทข้าวให้น้อยนะเพราะว่าเหลือและไก่มากินนะไก่ที่บ้านคนแน่นฟูใช่ดีกว่าแมวอีกนะกินอาหารแมวเนี่ยไก่เนี่ยพอกินข้าวเสร็จแล้ววันนี้ก็คือจะมาให้รางวัลเนาะเพราะว่าเป็นเด็กดีเหลือเกินไม่รู้ดีตรงไหนแต่อยากให้ก็คือให้ไปเลยนี่อันนี้ก็ให้แปลกพิสดารเหลือเกินติดคอแมวแล้วแหละให้แบบธรรมดาไหมนี่โกรธแค้นอะไรกันตบหัวกันไปหนึ่งทีแล้วก็มากินต่อบ้านนี้ค่อนข้าง แปลกๆดีเนาะเผื่อทุกคนจะไปกังวลเนาะขนมเลียยี่ห้อนี้คือแมวทุกตัวกินได้นะอ้ายก็คือกินได้ไม่แพ้แต่ว่าตอนนี้อ้ายไม่อยู่ผู้ที่ไม่อยู่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้กินนะก็ได้กินในซองเดียวกันนี่แหละเพราะว่าเราก็จะแบ่งไว้ครึ่งนึงเพราะว่าแมวสี่ตัวกินขนมแมวเลียซองนึงไง ประหยัดหรอใช่ไม่ใช่หรอกเดี๋ยวแมวจะอ้วนเกินไป กินสี่ตัวซองนะพอดีแล้ว พอดีใคร ใครบอกวะ พอดีจริงๆ นี่เชื่อไหม พอเจอส้มสองหน่วยนี่คือมากินขนมแมวเลียด้วยกันนี่ก็รักกันเชียว แต่พอห่างกันเนี่ยก็คือตอนตีกันนะไม่คิดถึงตอนรักกันเลยเนาะ แมวอ้วนเล็กอ้วนใหญ่ตอนนี้คือขยายกันทั้งบ้านแล้วนะ ถามว่าบ้านเรา ไม่ใช่ ขนาดตัวคนค่ะ อร่อยจวบจ๊าบไปหลายที วันนี้ลาไปกับแมวที่แซ่บหลายๆ เด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บายบาย กัด กัดซอง กัดซอง จะกัดมือด้วยตอนเนี้ย